สวัสดีครับ Lady and Gentlemen วันนี้มาพบกับไฟปัญหาระดับโลกระหว่างฝั่งหนึ่งราคาถูกกับอีกฝั่งหนึ่งผู้ท้าชิงม้าแปดตัว มาดูกันให้ชัดๆ ตาต่อตา ฟันต่อฟันกันไปเลยว่าแบบไหนมันจะคุ้มกว่ากัน คือเรื่องมันเกิดจากลูกค้ามีความไม่มั่นใจในการจะสั่งผ้าใบ เพราะอาจจะเคยผิดหวังกับเจ้าอื่นมาเยอะ จนมาเจอกับม้าแปดตัว
ความยาวสองคูณสี่แผ่นล่าง แผ่นบนเท่ากันนะคะ ยี่ห้อนี้กินขาดค่ะ ราคาแพงกว่าแต่ตรงปก แค่นี้แค่ความยาวนี่ห่างกันเลย แผ่นละผืนล่างก็สองคูณสี่ความยาวนะคะ ราคาต่างกันนิดนึงแต่คุณโกงอ่ะ <laughs> อันบนสุดยอดเลยค่ะ ชอบอันบน ราคาต่างกันแค่ไม่กี่ร้อย แต่ถ้าใครอยากได้ถูกๆก็ฟังเสียงเอา เสียงนี้นะคะ กับเสียงนี้ สุดยอด confirm ยี่ห้อนี้ ถูกใจสุดๆ
ส่วนทางเราก็ดีใจสุดๆที่ลูกค้าชอบและอีกหลายคนที่สนใจและไว้ใจในม้าแปดตัว เพราะเราเข้าใจในความรู้สึกแย่ๆที่ต้องเจอกับสินค้าที่ไม่ตรงปกสุดท้ายแล้ว เราไม่ได้บอกว่าของที่ราคาถูกมันจะแย่เสมอไป คือของที่ดีมันก็มี แต่อาจจะต้องเช็คดูให้ดีๆก่อนตัดสินใจซื้อ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมเรา และถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนก็ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปรัวๆๆๆๆๆกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
สั่งเลยตอนนี้ส่งฟรีทั่วประเทศ มั่นใจคุณภาพ มั่นใจมาแปดตัว